ตอนนี้เรามาถึงร้านโก้อ่างก๋วยเตี๋ยวเส้นปลานะครับท่าศาลา นะครับทำจากเนื้อปลาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ข้ามถนนก่อนครับ นี่ โกอ่างซีฟู้ดนะครับ โกอ่างซีฟู้ด เอาไปลง YouTube นิดหนึ่งครับ
ครับผม
อ่า
ได้เลยครับคุณหมา
โกอ่างซีฟู้ดท่าศาลานะครับไปมาผ่านท่าศาลาอย่าลืมแวะเข้ามานะครับ นี่บรรยากาศหน้าร้านนะครับ นี่นี่น่าจะเป็นเจ้าของใช่ไหมครับ
อ๋อเจ้าของอยู่โน่นกำลังทำเองอยู่
อ๋อกำลังทำเองอยู่
โน่นลูกลูกลูกกวาง
อ๋อ
ผมพ่อตา
<laughs> ฝั่งโน้นพ่อตานะครับดูเองกับพ่อตารอขนาดไหนครับ โลโก้อ่างครับ
เจลูกกวาง
อ่า เออ นี่ก็บรรยากาศในร้านสะอาดสะอ้านครับ มันคืออะไรผมก็นึกไม่ออกแต่ผมถามมาก่อนนะครับ นี่อะไรนะชัชยาเหรอครับ
ชชยาโปยเซียน
ชัชยาโปเออใช่เออไอ้นี่อะไร
แกงส้ม
<laughs> สมคิดนั่งเหมือนกับว่าเขาจะมาทวงค่าควยเลยนะนั่งตัวตรงเป๊ะเลยน้องสมคิดของเรา เดี๋ยวครับเราจะรู้ว่ารายการอาหารมันมีชื่ออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะถามตอนนี้แม่ครัวกำลังวุ่นอยู่กับรีบทำกับข้าวไว้พวกเราเพราะเราจะไปเที่ยวกันต่อนะครับเดี๋ยวจะไปงานบุญก่อนนะครับ อาจจะมีแสงสะท้อนมาจากปลายโต๊ะหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> หนึ่งร้านครับเที่ยวแบบระบบทีมครับ ก็หนุกไปอีกแบบนึงครับ ผัดพญาโปยเซียนนะครับแต่ไม่ทราบว่าด้านในไปเป็นอะไรบ้างนะครับพี่ลองสะแงะสะแงะให้ผมได้หน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีชูรส
สะแงะสะแงะ เดี๋ยวเราจะรู้ว่าข้างในเอ่อข้างข้างในพญามีอะไรบ้างนะครับ เอ่อเหมือนกับไม่รู้คล้ายตะกร้าไข่มุกหรือเปล่านะครับแต่วันนี้จะใช้อ่า
เส้นมีเส้น
มีเส้นด้วยนะครับมีเส้นมี
วุ้นเส้น
มีวุ้นเส้นมี มีอะไรอีกอะตัว มีเม็ดอะไรเหลืองๆนะ
อ่าแปะก๊วย
ไปเม็ดแปะกล้วยมี
มีเห็ด
เห็ดหอม
มี เห็ดหอม
เห็ดแชมปิญอง
เห็ด ก็เก็บมาประยุกต์ดูน่ากินเนี่ยพี่ลองทานดูนะครับว่ารสชาติเป็นไงครับ
เม็ดมะม่วง
พี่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 ลองทานดูรสชาติ นะครับ
ต้องทานตรงไหนเลย
อ่าเอาตรงไหนก็ได้ครับพี่เอา
เป็นโต
พี่เอาเส้นก็ได้ครับเดี๋ยวผมเอาเนื้อเองครับ <laughs> เดี๋ยวพี่ชายผมจะลอง นั้นน่าจะเป็น
พุทรา
พุทราน่าจะเป็นพุทรา
อ่า
พุทราหรือพุทราตอนนี้กลิ้งครับกลิ้งครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ <laughs> อืมอร่อยครับนี่คืออะไรครับ อะไรครับปลุก
ทอดมัน
ฮะ
มันกุ้งครับ
ฮะ
มันกุ้งทอด
มันกุ้งทอดนะครับเนี่ยพนักงานเนี่ยไม่รู้สวยหรือหล่อดี แต่พุทราไปเล็บหวานข้างในอีกทีนะครับ
มีอย่างนี้ดีกว่า
กินแล้วเหมือนกับ เหมือนกับอ้อมกอดของอำเภอท่าศาลาเลยครับ
เป็นเอาช้อนด้วย
วัวแต่โม้เพลินนะพี่ชายบริการผมแล้วแต่ในผมจะบริการพี่ชาย มีน้ำกระเจี๊ยบด้วยครับ ร้านร้านอะไรนะเมื่อกี้ ร้าน โกอ่างซีฟู้ดก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาลูกชิ้นปลาทำเองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เออน้องชาตินะครับคนที่เพิ่งมานั่งนะครับคนที่ชักนำเรามาร้านอร่อยของอำเภอท่าศาลานะครับ ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลาในการเดินทางต่อนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็มีความสุขกับการทานข้าวของทุกคนนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกัน ที่ งานบุญอีกนิดนะครับโอเค ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลานะครับเดี๋ยวเจ้าของร้านจะอธิบายเราฟังนะครับว่ามีเส้นอะไรบ้าง
จ้า อันนี้นะคะ อันนี้เส้นบีทรูทนะคะ สีชมพูแล้วก็สีเขียวเป็นเส้นสาหร่าย สีส้มเป็นเส้นปาปริก้าค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วก็สีดำเป็นมาทำมาจากดีหมึกค่ะอันนู้นเส้นเส้นขาวเส้นปลาค่ะ
เส้นปลาครับเส้นสีชม
ค่ะทำลูกชิ้นปลาเลยค่ะ
สีชมพูทำมาจากอะไรนะเอามาอีกครั้ง
บีทบีทรูทค่ะ
อะไรนะ
บีทรูท
บีทรูท
บีทรูทค่ะ
อ่าบีทรูทผมก็ไม่รู้ว่าอัตราส่วนอะไรบ้างที่มันเป็นบีทรูท
บีทรูทบีทรูทต้อง
สี สีเขียว
สีเขียวสาหร่ายค่ะ
สาหร่ายสีเหลือง
สีส้มมันปาปริก้า
สีส้มโอ้ส้ม บาร์บีก้าสีดำ
กาดีหมึก
สีหมึก
สีขาวเส้นปลา
ครับเส้นปลา
เนี่ยค่ะ
ครับโอ
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ทำไว้ทุกจาน
้นี่ อะไร ใกล้ๆนะครับเนี่ยวันนี้เที่ยวก่อนแก่สองแก่นะครับได้มาร้านนี้ที่ท่าศาลานะครับ
จ้า
เดี๋ยวทางรถกำลังมีความสุขกับการทานนะครับผมขาดทุนเพื่อนนะครับตอนนี้
จ้า
คุณพี่ชื่ออะไรครับคุณพี่
ขอบคุณมากค่ะ พี่เล็กค่ะ
พี่เล็กนะครับมาที่ตามหาพี่เล็กนะครับร้าน
ค่ะร้านโกอ่างซีฟู้ดนะคะ
ร้านโกอ่างซีฟู้ดนะครับ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่พี่จัดมาอย่างละสีเลยพี่ อย่างละสีเลย เดี๋ยวได้รู้ว่าสีอะไรร้อยกว่ากัน เดี๋ยวเดี๋ยวเราแบ่งๆกันทานนะอย่างละสีเพราะว่าถ้าสั่งอาหารหลักมันน่าจะทานกันไม่ไหวแล้ว นี่นี่ มีอะไรต้มอะไรนะเขาเรียกนี่กระเพาะปลากระเพาะปลา
กระเพาะปลาปลา
มีแล้วก็เทพอะไรนะเมื่อกี้เทพอะไรนะ ลืมไปแล้ว
ลืมแล้วเว้ย
<laughs> เมื่อกี้เทพอะไรนะที่สีเขียวๆลืมอีกแล้ว
เนี่ย
พญาอะไรนะ
บัตรบัตรบัตร
ไปพญา
พญา
บัตรพยา
ผัดพญา
ใครทายถูกให้รางวัลที่หนึ่ง
พญาโป๊ยเซียน
บัตรบัตรพยาโพเทียน
ปัดพญาไปแล้วถูกสองคนรางวัลที่สองผมถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเขาจะทำให้เราดูรูปโฉมนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้น้องเขาตักใส่ถ้วยนี้มาแล้วนะครับ เส้นจะเข้ากับสีของผมนะครับสีผิวของผมนะไม่ใช่สีผม นี่ดูตักดูกล้องด้วยเธอไปตักฝั่งโน้นแล้วเธอไม่ใช่ดูกล้องถ่ายเพดานแล้วอ่าลาบ
ตัดตรงนี้ก่อน ตายอยู่
สีดำ นะดู อือหือ เหมือนอ้อมกอดของปลาในอ่าวไทย ครับ โอเคเดี๋ยวผมรดน้ำหน่อยนะครับหันไปทางโน้นทางโน้นกินไปแล้ว โอเค เออมันเยอะเกินเส้น มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มันก็เมื่อกี้ผมบอกยี่ห้อไปแล้วนะครับตอนนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ฝั่งโน้นมายังครับ เดี๋ยวยังมาอีกครับ อันนี้อาหารว่างไหม ครับอาหารว่างใช่ไหมครับ เนี่ยขั้นตอนการปรุงก็จะทำปรุงสะอาดมากเลยนะครับเพราะว่าผมเข้ามาตั้งแต่แรกเข้ามานั่งเนี่ยก็เห็นแล้วว่าไม่ได้พื้นนะครับสังเกตที่พื้นนะครับพื้นร้านก็จะสะอาด พื้นร้านสะอาดก็อาหารก็จะสะอาดนะครับการแต่งเนื้อแต่งตัวของคนขายก็สะอาดนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับมาท่าศาลานะครับแวะมา ที่ร้านโกอ่างนะครับร้านโกอ่างซีฟู้ดก๋วยเตี๋ยวเส้นปลา นะครับโดยการนำของเจ้าของร้านชื่ออะไรนะ
พี่เล็กค่ะ
พี่เล็กนะครับถ่ายย้อนแสงอาจจะมืดหน่อยแล้วพี่ต้องหันหน้าไปทางนี้ <laughs> นี่ครับ
ค่ะค่ะเป็นคุณแม่นะคะ
พี่เล็ก กด
นี่เจ้าของร้านน้องกิฟค่ะ
เจ้าของเอาเป็นวัยรุ่นยุคใหม่นะครับไม่ขี้เกียจนะครับไม่มัวแต่เล่นไลน์เล่นเฟซนะครับ
อยู่
ต่อไปเป็นเศรษฐีขี่อัมพาตนะครับ
ทางโน้นเป็นน้องปั๊บนะคะ
เป็นน้องปั๊บนะครับ
อ่ากลุ่มคนละแผนกค่ะ
โอ
น้อ้งปั๊บ น้องปั๊บสวัสดีครับ
คนนี้น้องปั๊บนะครับเป็นวัยรุ่นมาแรงนะครับผมดูวิธีการจัดเรียงอาหารเนี่ยโอ้ยละเอียดมากนะครับโอเคไม่รบกวนเวลาทำอาหารนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเชิญนะคะ
โอเค ครับ มาแล้วครับเส้นสาหร่ายครับเส้นสาหร่ายมาแล้วครับ สาหร่ายมาแล้วครับเนี่ยสาหร่ายอะไรนะสาหร่ายอะไรนะ สบายอะไรท่านะ สบายอะไรนะ สบายดีท่า สบายตีท่านะครับโอเคเดี๋ยวเราจะรีบทานรีบเดินทางต่อนะครับไปงานบุญโอเคครับ